สวัสดี สวัสดีนะคะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวกันที่อุทยานเขาใหญ่ค่ะ แต่ประเด็นคือมีรถติดกันเยอะมาก ดูนะ รถติดกันยาวมาก เป็นเหตุเพราะว่านะคะ มีช้างป่านะคะ หลายตัวมากเลยค่ะ ยืนขวางทางอยู่นะคะ กลางถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ไปดูไม่ใกล้มากนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพให้ดูค่ะ นี่นะคะ พอเรามองไปไกลๆนะคะ เราก็จะเห็นฝูงช้างอยู่ข้างหน้านะคะ เออ เวลาเรามาเที่ยวตรงนี้นะคะ ถ้าเจอช้างป่านะคะ เราอย่าไป เอ่อ บีบแตรไล่เขานะคะ หรือว่าทำเสียงรถดังนะคะ ให้จอดแล้วรอนะคะ จนกว่าเขาจะไปค่ะ หรือว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มา มาจัดการกับเขานะคะ ไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายกับเรา แล้วก็ เอ่อ ข้าวของของเราได้นะคะ กับรถเราได้ค่ะ นี่นะคะ เราจะกำลังจะเข้าไปใกล้เขามากๆแล้วนะคะ แต่ก็จะแค่ใกล้ในระ ระยะหนึ่งนะคะ เราจะไม่เข้าไปใกล้เขามากค่ะ เพราะอาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าใกล้มากๆแล้วนะ เอาแค่นี้พอเนาะ เห็นไหมคะ เขากำลังกินพืชผักอยู่ค่ะ เป็นช้างตัวผู้นะคะ มีที่สังเกตเห็นรู้ว่าเป็นช้างตัวผู้นะคะ เพราะว่ามีงายาวและแหลมมากๆเลย ดูสิ ฝนก็กำลังโปรยปรายนะคะ เฮ้ย รถฝั่งนู้นก็ติดค่ะ ฝั่งนี้ก็ติดค่ะ ยาวเลย
ระวังนะครับ ระวังนะ
ถ้าช้างมันวิ่งมาเราก็ต้องแบบ run อะ
ไหนบิวยืนได้ลูกยืน
ถ้าช้างมันวิ่งมาเราก็ต้อง
ประเด็นคือต่อให้เขาหลบก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเขาได้มาต้นไม้มาขวาง
ฝนก็ตกแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาเอาต้นไม้มาขวางด้วยก็ไม่รู้จะไปยังไงนะคะ ก็เราต้องรอต่อไปนะคะ วันนี้เราก็ขอเก็บภาพมาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เรา เราก็ต้องถอยแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้มากๆแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
นี่ไม่เคยตากฝนอะสบายอะ
ต้องไปสับ
อืม